ตายายคอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำคอยอบรมสั่งสอนว่าพอโตขึ้นแล้วจงเป็นเด็กดีกันทั้งสองนะลูกและเป็นพี่น้องกันอย่าทิ้งกันล่ะยามเมื่อใดใครคนหนึ่งที่ลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันนะตากับยายมองดูด้วยรอยยิ้มและมีความสุขกับช่วงเวลานั้นเพราะเชื่อว่าลูกๆจะโตขึ้นมาเป็นคนที่เห็นคุณค่าของบ้านเกิดและวิถีชีวิตแบบนี้พ่ออีแม่ขายงัวไปซื้อรถให้แน่สิเก็บงัวไว้เฮ็ดอิหยังฮะครั้งนี้ตากับยายถึงกับอ้ำอึ้งเพราะรู้ดีว่าหากขายวัวไปหมดแล้วพวกเขาจะไม่เหลืออะไรเลยวันสงกรานต์ปีหนึ่งตายายนั่งมองลูกๆหลานๆบ้านอื่นมากราบพ่อแม่รดน้ำขอพรกันอย่างอบอุ่นแต่บ้านตัวเองกลับเงียบเหงาไม่มีแม้แต่เสียงโทรศัพท์จากลูกๆหลานก็ไม่เคยเห็นหน้า <laughs> อนันต์พ่อแม่ของคุณอยู่ที่ไหนหรอพวกท่านยังคงอยู่ที่ชนบทเหมือนเดิมใช่ไหมยายยิ้มแห้งๆก็แม่คิดถึงลูกเลยแวะมาหาว่าแต่ลูกกับหลานสบายดีกันไหมวันหลังไม่ต้องหอบสังขารมาลำบากหรอกนะครับตาพูดเบาๆถ้าวันหนึ่งพวกเราจากไปลูกๆจะเข้าใจไหมนะคุณยายน้ำตาซึมหากเราต้องจากไปจริงๆขอให้พวกเขารู้ว่าเรารักพวกเขาเสมอแม้จะรู้ว่าความรักของลูกๆไม่เหมือนเดิมพวกเขายังคงรักลูกๆอย่างไม่มีเงื่อนไขในขณะที่คุณตาและคุณยายพูดกันอย่างเงียบๆและกำลังทบทวนชีวิตที่ผ่านมาด้วยความเศร้าใจภาพของความทรงจำในอดีตก็เริ่มปรากฏขึ้นค่อยไหลออกมาหากชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เราจะเลี้ยงดูพวกเขาให้ดีกว่านี้คุณยายพูดขึ้นมาเสียงเบาๆว่าแต่เราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดกับพวกเขาแล้วนะตาเอ้ยภาพสุดท้ายในความทรงจำคือภาพครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น